สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากแนวทางของวันที่ 20 เนาะ วันที่ 20 เดือน 11 พฤศจิกายนจะ2568จ้า สำหรับแนวทางของเราวันที่ 19สำหรับดาวโจนส์จ้า แนวทางเลขเด่นให้2กับ 1สำหรับผลจ้า 174 50ของเฮามี2หา1หามาหา0เนาะนิดเดียว สำหรับแนวทางถือว่าพลาดไปเนาะเด่น1มาอยู่หลักร้อยจ้ะสำหรับ17ของเฮามาอยู่หลักร้อยแล้วก็หลัก10โอ้โหสำหรับหุ้นดาวโจนส์อาทิตย์นี้ถือว่าสูตรบ่ค่อยเดินเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาจ้ะ ก่อนสินำไปเป็นแนวทางเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและกะ มีหลุดจะวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ ก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะมีตัวมักคอยตามบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จ้ะ สำหรับแนวทางดาวโจนส์มื้อนี้เลขเด่นหายเด่น7กับ6วิ่งลูดจ้ะ วันที่19มา74ใส่วิ่งใส่ลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จ้า สำหรับดาวโจนส์ตั้งแต่วันที่15มาก็มีแต่เด่น4 4ไหลยาวเลยเนาะ4เดินดีตัวส่วนนี้48เนาะ48 7 4 2 4 2 4 7 4เข้าไปอีก สำหรับแนวทางของเฮาจะ7กับ6วิ่งลูดจะ7 7 6 6คือเบิ้ลเลขเด่นจ้ะ จับคู่เด่น7 7 9 7 0 7 1 7 2 7 3สำหรับ74มีอยู่เด้อจะตัวประกบกูมื้อนี้ตัวเก่า แต่ว่าบ่เอา มาแล้ว บางเถื่อก็มาตัวเก่าก็มีนี่โดนๆสิมาตัวเดิม สำหรับเด่น6 7 6 สำหรับตัวเน้นจะมื้อนี้เน้น เด่น6เน้น68 69 70 73เบิร์ดเลขเด่น77 66มื้อนี้เน้น77แนวทางของวันที่10แนวทางของที่18แนวทางของวันที่18นี่มาออกของวันที่19เนาะหา0วันที่18ให้0กับ9มาย้อนตัวนี้ โอเคจะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆตัวเด่นตัวเจาะบนล่างละกันจะเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้า ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เขามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้องที่เขามารับชมใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามจ้าอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่ลงให้จ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า คลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า